ถ้าอดีตตำรวจธรรมดาคนหนึ่งที่เพียงอยากขายก๋วยเตี๋ยวหาเลี้ยงชีพต้องเผชิญหน้ากับอันธพาลที่โหดเหี้ยม คุณคิดหรือไม่ว่าเขาจะยอมก้มหัวหรือจะลุกขึ้นสู้ด้วยอดีตที่เขาไม่อาจลืม เรื่องจริงที่เต็มไปด้วยเลือดกลิ่นคาวและความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในเงามืด อย่าเพิ่งละสายตาเพราะตอนจบอาจทำให้คุณไม่กล้าหายใจ อดีตตำรวจชื่อวิชิต เขาเคยอยู่ในกองปราบปรามอุทิศชีวิตเพื่อความยุติธรรม แต่หลังจากคดีรุนแรงที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมเสียชีวิต เขาลาออกและหันมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆข้างถนน เช้าวันนั้นอากาศร้อนอบอ้าว กลิ่นน้ำซุปหอมกรุ่นลอยคลุ้งไปทั่วตลาด เสียงคนเดินพลุกพล่านเสียงเหรียญกระทบโต๊ะไม้เก่า ทำให้ร้านเล็กๆของเขามีชีวิตชีวา วิชิตเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก มือสั่นเล็กน้อยเมื่อมีชายกลุ่มหนึ่งก้าวเข้ามา รองเท้าหนังดำเงาวับกระแทกพื้นคอนกรีต สายตาของพวกมันกวาดมองไปรอบร้าน ลูกค้าหลายคนเงียบกริบ บางคนรีบเก็บของแล้วเดินออกไป ความเงียบกดดันจนได้ยินเสียงช้อนตกกระทบชาม เหมือนบอกเป็นในว่ามีบางอย่างไม่ปกติ หัวหน้ากลุ่มเป็นชายร่างใหญ่ มีรอยสักเต็มแขนกลิ่นบุหรี่แรงจนแทบหายใจไม่ออก เขาเดินตรงมาหาวิชิต สายตาคมกริบจ้องเหมือนนักล่าที่เจอเหยื่อ ร้านนี้ขายดีนี่ เสียงทุ้มต่ำลอดผ่านฟันที่เคี้ยวหมากฝรั่ง แต่ถ้าอยากขายได้ต่อไปต้องจ่ายค่าคุ้มครอง วิชิตนิ่งไปชั่วขณะ ความทรงจำเก่าในฐานะตำรวจผุดขึ้นในหัว เสียงปืนที่เคยดังในหูเสียงร้องของผู้บริสุทธิ์ ทุกอย่างกลับมาเหมือนจริง เหงื่อไหลซึมลงข้างแก้ม เขามองไปรอบๆร้าน เห็นชามก๋วยเตี๋ยวร้อนๆไอน้ำพวยพุ่งๆ เห็นลูกค้าที่เหลือเพียงไม่กี่คนกำลังหลบสายตา มือของวิชิตกำช้อนแน่น เขารู้สึกถึงความสั่นสะท้านในอก กลิ่นน้ำซุปหอมหวานกลับกลายเป็นกลิ่นขมเฝื่อนในลำคอ ทุกเสียงรอบตัวเบาลงเหลือเพียงเสียงหัวเราะเยาะของอันธพาล หัวหน้ากลุ่มวางมือลงบนเคาน์เตอร์ไม้ เล็บสกปรกขูดกับพื้นผิวจนเกิดเสียงแสบหู ดวงตาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ราวกับท้าทายให้วิชิตทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง วิชิตสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เขามองไปยังมีดเล็กๆที่ใช้หั่นผักวางอยู่ข้างเขียง และในชั่วขณะนั้นเขารู้ว่าเลือดนักสู้ในตัวเองยังไม่ดับสนิท ดวงตาของวิชิตแข็งกร้าวขึ้น เขามองกลุ่มอันธพาลที่ยืนล้อมรอบร้าน แต่ละคนยกยิ้มเยาะราวกับกำลังเล่นกับเหยื่อที่ไร้ทางสู้ กล้ามเนื้อบนใบหน้าเกร็งตึงเหงื่อซึมตามไรผม หัวหน้ากลุ่มก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม เสียงรองเท้ากระแทกพื้นไม้ดังก้องในหู เขาหยิบชามก๋วยเตี๋ยวบนโต๊ะขึ้นมา ซดน้ำซุปอย่างหยาบคายแล้วคายเส้นก๋วยเตี๋ยวลงบนเคาน์เตอร์ นี่หรือรสชาติที่คนเขาชมกันนักหนา เสียงหัวเราะต่ำดังสะท้อนในลำคอ แต่ถ้าไม่จ่ายเงินร้านนี้อาจไม่มีโอกาสขายอีก เสียงถ้วยชามกระทบกันสั่นคลอน ลูกค้าคนสุดท้ายรีบลุกหนีทิ้งธนบัตรไว้บนโต๊ะ ความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งเหมือนถูกกดทับด้วยหินก้อนใหญ่ สายลมร้อนพัดผ่านประตูร้านกลิ่นฝุ่นคละคลุ้งในอากาศ วิชิตยังคงนิ่ง แต่ภายในใจคล้ายระเบิดที่กำลังจะปะทุ เขาจำได้ว่าในอดีตเคยเห็นคนเช่นนี้ กดขี่ชาวบ้านข่มเหงผู้ไร้ทางสู้ และครั้งนั้นเขาเคยยืนหยัดสู้จนเพื่อนร่วมทีมต้องเสียชีวิต ภาพเพื่อนร่วมงานนอนจมกองเลือดแวบเข้ามา เสียงกรีดร้องดังก้องในโสตประสาท มือของวิชิตสั่นแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว หากเป็นความโกรธที่พวยพุ่งขึ้นทีละน้อย หัวหน้ากลุ่มโยนชามก๋วยเตี๋ยวลงพื้น น้ำซุปสาดกระเซ็นเปื้อนเสื้อผ้าของวิชิต เสียงหัวเราะดังขึ้นจากลูกน้องรอบข้าง ราวกับพวกมันกำลังย่ำยีศักดิ์ศรีของชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า วิชิตเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาที่เคยอ่อนโยนจากการขายก๋วยเตี๋ยว บัดนี้แข็งกระด้างเต็มไปด้วยแววตาของอดีตตำรวจผู้เคยไล่ล่าอาชญากร เสียงลมหายใจหนักแน่นดังประสานกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง เขาก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว มือแตะลงบนมีดหั่นผักด้ามไม้ ปลายนิ้วกดแน่นจนรู้สึกถึงคมโลหะที่ซ่อนอยู่ ความเย็นเยียบของมันแล่นเข้าสู่ผิวหนังเหมือนคำเตือน รอบตัวเงียบลงชั่วขณะ แม้แต่เสียงจากจันนอกตลาดก็เหมือนจะหายไป มีเพียงเสียงหัวเราะเย้ยหยันและเสียงเล็บของหัวหน้ากลุ่มที่ขูดเคาน์เตอร์เป็นจังหวะ บรรยากาศหนักอึ้งจนทุกการหายใจเต็มไปด้วยแรงกดดัน วิชิตมองไปที่หน้าร้าน แสงแดดยามบ่ายส่องลอดเข้ามา สะท้อนคมมีดในมือเป็นประกายว่า ความรู้สึกบางอย่างในใจเขาถูกปลุกขึ้นมาอย่างเต็มแรง หัวหน้ากลุ่มโน้มตัวเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นบุหรี่และกลิ่นเหงื่อเน่าๆ จ่ายหรือไม่จ่าย คำถามที่ฟังเหมือนคำสั่งแขวนอยู่กลางอากาศ เสียงของมันหนาวเย็นจนทำให้เส้นสันหลังชื้นเหงื่อ วิชิตกัดฟันแน่น ในดวงตาของเขาเห็นเงาสะท้อนของอันธพาลที่กำลังยืนท้าทาย ภาพร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาสร้างขึ้นด้วยแรงกายแรงใจ ภาพเพื่อนตำรวจที่เคยล้มลงต่อหน้า ทุกอย่างประดังเข้ามาในเสี้ยววินาที มือของเขากระชับมีดแน่นกว่าเดิม กล้ามเนื้อบนแขนเกร็งราวกับพร้อมจะระเบิดพลัง เสียงหัวเราะของลูกน้องดังแทรกเข้ามาอีกครั้ง และในขณะเดียวกันเสียงหัวใจของวิชิตดังก้องในหูรุนแรงเกินกว่าจะควบคุม ในชั่วขณะนั้น ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง เหลือเพียงความจริงข้อเดียวที่เขาต้องเลือก จะก้มหัว หรือจะลุกขึ้นสู้เหมือนครั้งสุดท้ายในชีวิตตำรวจของเขา แววตาของวิชิตแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆ ความทรงจำเก่าๆไหลบ่าเข้ามาเหมือนสายน้ำเชี่ยว ทุกเสียงรอบตัวเลือนหายเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นดังจนเจ็บอก เขาไม่ใช่เพียงแค่คนขายก๋วยเตี๋ยวธรรมดา เขาคืออดีตนักล่าที่เคยเผชิญหน้ากับความตายมานับครั้งไม่ถ้วน หัวหน้ากลุ่มโน้มตัวใกล้เข้ามาอีก มือหนาวางหนักบนไหล่ของวิชิต แรงกดเหมือนกรงเล็บที่บีบกระดูกให้แตก กลิ่นบุหรี่และเหงื่อสกปรกโชยเข้าจมูก ความน่ารังเกียจแผ่ซ่านจนแทบสำลัก กูถามว่าจ่ายหรือไม่จ่าย เสียงเข้มกดต่ำฟังเหมือนคำตัดสินชะตา ลูกน้องรอบข้างหัวเราะหึ่ๆ ตาของพวกมันเต็มไปด้วยแววสนุกสนาน ราวกับกำลังรอเห็นการแตกสลายของชายคนหนึ่ง วิชิตกำมีดแน่นจนข้อนิ้วขาวซีดคมมีดเล็กๆในมือสะท้อนแสงแดดว่า เขารู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลลงมาตามขมับ หยดน้ำเค็มไหลผ่านมุมปากลงคออย่างเชื่องช้า ทุกสัมผัสชัดเจนเกินไปจนเหมือนโลกกำลังบังคับให้เขาตัดสินใจ เสียงหัวใจเต้นแรง ท้องไส้บิดเกร็งเหมือนมีอะไรคอยฉีกกระชากอยู่ภายใน เขามองไปรอบร้าน เห็นชามที่แตกกระจายบนพื้น น้ำซุปข้นๆไหลปนกับเศษเส้นก๋วยเตี๋ยวเลอะไปทั่ว ภาพนั้นเหมือนเลือดที่สาดกระเซ็นกลางสนามรบ หัวหน้ากลุ่มกดไหล่แรงขึ้น เสียงเล็บครูดไปกับเนื้อผ้าเสื้อเชิ้ต เขายกยิ้มมุมปากอย่างเย้ยหยัน หรือว่ามึงอยากให้ร้านเล็กๆนี้กลายเป็นเถ้าถ่าน ดวงตาของวิชิตเบิกกว้าง ประโยคสั้นๆนั้นแทงลึกลงไปในหัวใจ เขาเห็นภาพร้านที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างขึ้น เห็นความฝันเล็กๆที่ตั้งใจให้เป็นที่พึ่งพิงของชีวิตใหม่ และเขาเห็นภาพมันถูกเหยียบย่ำ ถูกทำลายโดยคนที่ไร้หัวใจ เลือดร้อนพุ่งพล่าน มือที่ถือมีดสั่นเล็กน้อยไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความโกรธที่ยากจะควบคุม เสียงลมหายใจของเขาหนักหน่วง ดวงตาสีเข้มวาววับเหมือนประกายไฟ ลูกน้องคนหนึ่งยกเท้าเตะโต๊ะไม้จนล้มเสียงดัง ชามและตะเกียบกลิ้งกระแทกพื้นกระจาย เสียงหัวเราะของมันก้องไปทั่วร้าน หัวหน้ากลุ่มเหลือบมองลูกน้องแล้วหัวเราะตาม ความกดดันบีบอัดจนเหมือนอากาศในร้านขาดหาย วิชิตเงยหน้าช้าๆ แสงแดดลอดผ่านประตูร้านตกกระทบใบหน้า เงาของอดีตตำรวจผู้เคยเผชิญอันตรายกลับมาชัดเจน เขาไม่ใช่เพียงผู้ชายขายก๋วยเตี๋ยวอีกต่อไป ในวินาทีนั้นเขาคือผู้พิพากษาแห่งเงามืด มีดในมือสั่นน้อยลง ก่อนจะแน่นิ่ง สายตาคมกริบจ้องลึกไปยังหัวหน้ากลุ่ม ทุกการหายใจเหมือนคมมีดที่กำลังเฉือนเนื้อเวลาออกทีละเสี้ยววินาที ร่างกายเตรียมพร้อม หัวใจเต้นดังก้องราวกับสัญญาณก่อนพายุใหญ่จะถาโถม และในขณะนั้นเอง เสียงรองเท้าหนังของลูกน้องอีกคนก้าวกระแทกพื้นตรงเข้ามาใกล้ มือของมันถือขวดแก้วเปล่า แววตาส่อเขาว่ากำลังจะใช้มันเป็นอาวุธ เงาสะท้อนของขวดแก้วส่องประกายวาวในแสงแดด วิชิตหันสายตาไปทางนั้น ความเย็นเยียบแล่นผ่านสันหลัง ขวดแก้วยกสูงขึ้นอย่างช้าๆ เสียงหัวเราะดังสนั่น และวินาทีถัดมาทุกสิ่งเหมือนแตกสลายพร้อมกัน ขวดแก้วสะท้อนแสงแดดวูบหนึ่ง จากนั้นมันถูกเหวี่ยงลงมาอย่างแรง อากาศรอบตัวแตกกระจายด้วยเสียงหวีดหวิว เหมือนพายุที่พุ่งตรงลงมาเพื่อทำลายทุกสิ่ง วิชิตเอี้ยวตัวหลบ ขวดแก้วฟาดลงบนเคาน์เตอร์ไม้จนแตกละเอียด เศษแก้วกระเด็นกระจายเสียงแตกดังสะท้อนก้อง บางชิ้นบาดแขนของเขาเป็นทางยาว เลือดสีแดงสดค่อยๆซึมไหลออกมา กลิ่นคาวเลือดลอยปะปนไปกับกลิ่นน้ำซุปร้อนๆ กลายเป็นกลิ่นคละคลุ้งที่ทำให้ทุกการหายใจขมเฝื่อน เสียงหัวเราะของลูกน้องอันธพาลดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับพวกมันกำลังเพลิดเพลินกับการเห็นเหยื่อถูกกดขี่ หัวหน้ากลุ่มกวาดตามองวิชิต สายตาคมเหมือนเหล็กร้อนที่กำลังจี้ลงบนผิวหนัง มึงยังคิดจะสู้หรือไงอดีตตำรวจอย่างมึงไม่เหลืออะไรแล้ว น้ำเสียงเย้ยหยันเต็มไปด้วยการเหยียบย่ำศักดิ์ศรี วิชิตหายใจแรง ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยไฟโกรธที่ลุกโชน มือที่ถือมีดแน่นจนเส้นเลือดผุดขึ้น เขาไม่ตอบคำถาม เพียงแต่จ้องมองไปยังหัวหน้ากลุ่มราวกับพร้อมจะเผชิญหน้า ลูกน้องอีกสองคนเริ่มขยับเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังก้องในหู หนึ่งในนั้นคว้าเก้าอี้ไม้ขึ้นมา ยกสูงเหนือหัวเหมือนกำลังจะฟาดลงทันที เงาของเก้าอี้ทาบลงบนใบหน้าของวิชิต หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ภาพตรงหน้าเปลี่ยนเป็นความทรงจำในอดีต เสียงปืนเสียงร้องไห้เสียงเลือดหยดกระทบพื้น ทุกอย่างซ้อนทับเข้ามาพร้อมกัน เขาไม่สามารถลืมได้ไม่สามารถหันหลังกลับได้อีก วิชิตขยับก้าวไปข้างหน้า มีดเล็กๆในมือสะบัดวาบ แสงสะท้อนของคมมีดแวบผ่านดวงตาของอันธพาล พวกมันชะงักเล็กน้อย เสียงหัวเราะหยุดลงเพียงเสี้ยววินาทีแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เลือดจากแผลบนแขนหยดลงบนพื้นทีละหยด เสียงหยดเลือดดังชัดในความเงียบ แต่ละหยดเหมือนนับถอยหลังสู่บางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แม้แต่หัวหน้ากลุ่มเองก็หรี่ตามองด้วยความระแวง แววตาที่เคยมั่นใจเริ่มสั่นไหวเล็กน้อย วิชิตยกมีดขึ้นเล็กน้อย ท่าทางไม่ใช่เพียงพ่อค้าธรรมดา หากแต่เต็มไปด้วยความเฉียบคมแบบนักล่า กล้ามเนื้อทุกส่วนของเขาตึงแน่น สายตาจ้องลึกเหมือนกำลังล็อกเป้าหมายในสนามรบ เสียงฝีเท้าของลูกน้องที่ถือเก้าอี้หยุดลง มันชะงักกลางอากาศ ความเงียบปกคลุมทั่วร้านอีกครั้ง เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ทุกคนรอการเคลื่อนไหวครั้งต่อไป และทันใดนั้นเอง ลมแรงพัดผ่านเข้าทางหน้าร้าน ทำให้ม่านผ้าที่แขวนอยู่สะบัดแรง เศษแก้วบนพื้นสะท้อนแสงระยิบระยับ คล้ายสัญญาณลึกลับที่บอกว่าพายุใหญ่กำลังเริ่มต้นขึ้น หัวหน้ากลุ่มยิ้มเยาะ แต่ในแววตาเริ่มมีความลังเลซ่อนอยู่ เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อย ก่อนจะตะโกนเสียงดัง จัดการมัน ลูกน้องทั้งหมดเคลื่อนเข้ามาพร้อมกัน เสียงเก้าอี้เสียงขวดแก้วและเสียงรองเท้าหนังดังระงม ราวกับฝูงสัตว์ป่าที่กำลังตะปบเหยื่อ กลิ่นเหงื่อและกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน วิชิตกำมีดแน่นพร้อมที่จะเปลี่ยนร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้ให้กลายเป็นสมรภูมิเลือด เสียงเก้าอี้ที่ถูกยกสูงเหนือหัวดังเอียดอาด เงามืดของลูกน้องหลายคนทับลงมาบนร่างของวิชิต บรรยากาศในร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆเปลี่ยนไปทันตา จากสถานที่ที่เคยอบอวลด้วยกลิ่นซุปหอมหวาน กลายเป็นคอกมืดที่เต็มไปด้วยเสียงขู่เสียงเหยียบย่ำและกลิ่นเลือดคละคลุ้ง เศษแก้วที่แตกกระจายยังคงกรีดฝ่าเท้าของทุกคน เสียงแตกกรอบแกรบดังชัดเจนเมื่อพวกมันก้าวเหยียบ แสงแดดยามบ่ายลอดผ่านช่องประตู สะท้อนวาบไปตามพื้นและเทอราวกับลานประหาร ทุกคนหยุดหายใจชั่วขณะรอเพียงเสียงแรกของการปะทะ วิชิตยืนมั่น เขารู้สึกถึงแรงเต้นของหัวใจดังก้องในหู เลือดจากแผลบนแขนยังไหลเป็นทางแดงสด หยดลงบนพื้นไม้ทีละหยดทีละหยด แต่ในแววตาไม่มีความหวาดหวั่นเหลืออยู่ ลูกน้องคนแรกพุ่งเข้ามาพร้อมเก้าอี้ในมือ เสียงฟาดดังเสียดแหลมฉีกอากาศ วิชิตเอี้ยวตัวหลบวูบ เก้าอี้กระแทกเข้ากับเสาไม้กลางร้านจนหักครืน เศษไม้กระเด็นกระจายเหมือนฟืนแตก เสียงโวยวายดังลั่น อีกคนฟาดขวดแก้วเข้ามาทางด้านข้าง ขวดปะทะเข้ากับขอบเคาน์เตอร์ แตกละเอียดน้ำขุ่นขาวไหลปนเศษแก้วเกลื่อนพื้น กลิ่นคาวของเศษเหล้าที่เหลือคละคลุ้ง ยิ่งตอกย้ำความสกปรกน่าขยะแขยงของฉากตรงหน้า วิชิตเต้าพุ่งเข้าไป มือขวากำมีดแน่นบาดลึกอากาศเป็นเส้นตรง เสียงคมมีดเฉือนผ่านแขนเสื้อลูกน้องคนหนึ่ง เลือดไหลทะลักออกมาเป็นทาง เสียงกรีดร้องดังสั่นสะเทือนจนทั้งร้านสถาน หัวหน้ากลุ่มหรี่ตาลง รอยยิ้มเย็นเยือกผุดขึ้นบนใบหน้า แต่รอยยิ้มนั้นมีบางอย่างสั่นไหว เขาเริ่มเข้าใจว่าคนตรงหน้าไม่ใช่เหยื่อธรรมดา แต่เป็นสัตว์นักล่าที่ถูกกดทับด้วยความแค้นมาเนิ่นนาน เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามา ลูกน้องอีกสามคนกรูกันเข้าหา ไม้หน้าสามถูกยกสูงเหมือนกระบอง พวกมันฟาดลงบนโต๊ะไม้จนแตกเป็นเสียง เศษก๋วยเตี๋ยวและน้ำซุปสาดกระเซ็นทั่วพื้น กลิ่นร้อนของน้ำต้มกระดูกปนกลิ่นคาวเลือดลอยเข้าจมูก วิชิตหอบหายใจแรง ทุกเสียงรอบข้างเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นดังไม่หยุด ภาพตรงหน้าเหมือนภาพช้า เขาเห็นชัดเจนถึงท่าทางและแววตาของอันธพาลทุกคน เขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ปลายมีดสะบัดแสงสะท้อนออกมาอีกครั้ง เลือดใหม่ไหลพุ่งจากบาดแผลของลูกน้องที่โดนเฉือน เสียงกรีดร้องดังระงมซ้อนกันจนเหมือนฝูงสัตว์บาดเจ็บ แต่ไม่มีใครถอยหลังทุกคนยังคงกรูเข้าหา หัวหน้ากลุ่มยืนกอดอก เสียงหัวเราะเบาๆลอดออกมาเหมือนคนกำลังชมการแสดง เขารู้ว่าอดีตตำรวจคนนี้เก่ง แต่เขาก็มั่นใจว่าตัวเลขของพวกมันมากพอจะบดขยี้ทุกการต่อต้าน เลือดของวิชิตไหลลงบนมือ ลื่นเย็นจนมีดแทบหลุดจากฝ่ามือ แต่เขากระชับแน่นกว่าเดิม ทุกครั้งที่สูดลมหายใจเข้าเขารู้สึกถึงกลิ่นสนิมของเลือด ผสมเข้ากับความทรงจำเก่าๆของสนามรบในอดีต ลูกน้องคนหนึ่งพุ่งเข้ามาพร้อมไม้หน้าสาม เสียงหวดอากาศดังวูบ วิชิตก้าวฉับเข้าไปใกล้จนระยะชิด ไม้ฟาดพลาดลงกระแทกกับพื้นดังสะเทือน วิชิตใช้ศอกกระแทกเข้าที่ใบหน้าของมันเต็มแรง เสียงกระดูกหักดังเปรี้ยเลือดพุ่งทะลักออกจากจมูก เสียงร้องโหยหวนดังขึ้น ในร้านตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องเสียงหัวเราะ เสียงของสิ่งของแตกหัก บรรยากาศเหมือนสมรภูมิที่เต็มไปด้วยเลือดและฝุ่น กลิ่นคาวรุนแรงจนแสบจมูก แต่ในสายตาของวิชิตเขาเห็นเพียงเป้าหมายเดียว หัวหน้ากลุ่มยังคงยืนนิ่ง ร่างใหญ่ของเขาเป็นเหมือนเงาดำกลางแสงสว่าง แววตาคมจ้องตรงมาที่วิชิตไม่กระพริบ เหมือนเสือที่รอเวลาออกล่า และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เขายกมือเปล่าขึ้น สัญญาณบางอย่างกำลังเริ่มต้น หัวหน้ากลุ่มยกมือขึ้นช้าๆ ท่าทางนั้นเหมือนสัญญาณที่เงียบงันแต่ทรงพลัง ลูกน้องทั้งหมดที่ยังยืนได้หยุดเคลื่อนไหวทันที เสียงโกลาหลในร้านพลันนิ่งลง เหลือเพียงเสียงหอบหายใจของวิชิตและเสียงหยดเลือดที่ร่วงลงบนพื้นทีละหยด แสงแดดส่องลอดประตูเข้ามา จับเงาของหัวหน้ากลุ่มให้ทอดยาวไปบนพื้นเลอะเลือด เขาก้าวออกมาจากเงามืด ร่างสูงใหญ่ขยับช้าๆราวกับไม่หวั่นไหว กล้ามเนื้อที่แขนขยับเคลื่อนไหวทีละเส้นเหมือนสัตว์นักล่าที่กำลังเตรียมโจมตี วิชิตยืนนิ่ง มีดเล็กในมือเปื้อนเลือดจนคมมันแดงฉาน แผลบนแขนแสบจนชาแต่สายตาของเขาไม่เคลื่อนหนี หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก เขารู้ทันทีว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น หัวหน้ากลุ่มเอียงคอเล็กน้อย เสียงกระดูกต้นคอดังกรอบแกรบ อดีตตำรวจเขาพูดช้าๆ กูรอฟังชื่อเสียงของมึงมานานแต่วันนี้กูจะลบมันไปกับมือ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงบนผิวหนัง ลูกน้องที่ยืนอยู่รอบร้านหัวเราะฮือๆอย่างหวาดหวาด บางคนยังคงเลือดไหลแต่ไม่มีใครกล้าออกเสียงดังเกินไป เพราะสายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ที่ชายสองคนกลางร้าน หัวหน้ากลุ่มก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นเหงื่อและบุหรี่เน่าโชยเข้ามาปะทะจมูก เสียงรองเท้าหนังกระแทกพื้นแต่ละก้าวดังชัดเจน เหมือนเสียงกลองตีกระหน่ำในสนามรบ ทุกก้าวเข้ามากดดันให้วิชิตต้องหายใจหนักขึ้น วิชิตกระชับมีดแน่น มือเขาเต็มไปด้วยเลือดที่เริ่มแห้งกรัง เขายืนมั่นกลางร้าน ทุกการเคลื่อนไหวของหัวหน้ากลุ่มถูกจับจ้องเหมือนเหยี่ยวที่เพ่งหาเหยื่อ ในสายตาเขาหัวหน้ากลุ่มไม่ใช่เพียงอันธพาลธรรมดา แต่เป็นศัตรูที่ต้องกำจัดไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร หัวหน้ากลุ่มยกกำปั้นขึ้น หมัดใหญ่เหมือนท่อนเหล็กเคลื่อนไหวในอากาศ เสียงลมแตกหวีดดังขณะฟาดตรงเข้ามา วิชิตเบี่ยงตัวหลบ แต่แรงปะทะกระแทกเข้ากับเคาน์เตอร์ไม้ด้านหลังจนแตกหักครืน เสียงไม้หักสะท้อนก้อง เศษโต๊ะและเศษชามกระเด็นกระจาย ลูกน้องบางคนถอยหนีด้วยความตกใจ แรงของหมัดนั้นไม่ต่างจากค้อนเหล็ก หากโดนเต็มๆร่างคนธรรมดาอาจแตกสลาย วิชิตไม่รอช้า เขาก้าวประชิดเข้าข้างตัวหัวหน้ากลุ่ม คมมีดเล็กสะบัดวูบฉีกผ่านเสื้อเชิ้ตสีเข้ม รอยขาดเปิดเผยผิวหนังด้านในเป็นเส้นยาว เลือดสีแดงสดซึมทะลักออกมา เสียงหัวหน้ากลุ่มคำรามต่ำเหมือนสัตว์ป่าถูกแทง ดวงตาของมันเปลี่ยนไปทันที แววเย่อหยิ่งหายไปเหลือเพียงความดุร้าย เขาหันกลับมาอย่างรวดเร็ว หมัดอีกข้างเหวี่ยงเข้าหาวิชิตเต็มแรง เสียงปะทะดังสนั่นวิชิตถูกเหวี่ยงกระแทกกับเสาร้าน ความเจ็บแล่นผ่านทั้งร่าง ปากแตกเลือดไหลซึมออกมา เสียงหูอื้อไปชั่วขณะโลกหมุนสั่นไหว แต่เขายังคงยืนไม่ล้ม มือยังคงกำมีดแน่นไม่ปล่อย หัวหน้ากลุ่มหัวเราะหอบหอบ เลือดที่ไหลออกจากแผลบนตัวมันหยดลงพื้นไม่หยุด เก่งติง แต่กูชอบมากกว่าเวลาที่เห็นคนเก่งค่อยๆล้ม คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความกระหายเลือด วิชิตเช็ดเลือดที่มุมปาก เขาหายใจแรงจนอกกระเพื่อม ภาพตรงหน้าสั่นไหวแต่สายตายังคงชัดเจน เขาเห็นร่างใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเหมือนเงาดำของปีศาจ เสียงหัวใจของเขาเต้นรัวเป็นจังหวะเดียวกับความโกรธที่ลุกโชน ลูกน้องเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง พวกมันหยิบอาวุธชั่วคราวจากเศษไม้และขวดแก้ว เสียงฝีเท้ากรุบกรับล้อมเข้ามาจากทุกทิศ วิชิตหันมองรอบๆ ความเงียบหายไปแทนที่ด้วยเสียงโวยวายเสียงหายใจเสียงขู่วางแผน เลือดจากแผลที่แขนยังหยดลงพื้นเป็นเส้น แต่ในดวงตาของเขาไม่มีความลังเล มือที่กำมีดเล็กยังมั่นคง เขาก้าวออกจากเงาของเสาที่พังครืน พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่งตรงหน้า แสงแดดสาดเข้ามาอีกครั้ง สะท้อนคมมีดเป็นประกายวาบ ในบรรยากาศอับและคละคลุ้งด้วยคาวเลือด ประกายเล็กๆนั้นเหมือนเปลวไฟสุดท้ายที่ส่องสว่าง ก่อนการปะทะครั้งใหญ่ที่สุดจะระเบิดออกมาในร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆแห่งนี้ เสียงโกลาหลในร้านดังต่อเนื่องราวกับจะไม่มีวันสิ้นสุด เก้าอี้แตกขวดแก้วกระจายเสียงร้องเจ็บปวดผสมกับเสียงคำรามโกรธเกรี้ยว แต่ในที่สุดเสียงหนึ่งที่แตกต่างออกไปก็ดังก้อง เสียงไซเรนตำรวจ ลูกน้องหลายคนชะงักกึก สีหน้าที่เคยเหยียบย่ำกลับซีดเผือดทันที หัวหน้ากลุ่มเหลือบมองไปทางประตู แสงไฟสีแดงกระพริบเข้ามาสาดเงาไปทั่วร้าน ตำรวจมาแล้ว เสียงตะโกนสั่นสะเทือน ลูกน้องบางคนรีบหนีออกไปอย่างไร้ทิศทาง บางคนลื่นล้มในกองเลือดและเศษซุปที่เลยพื้น ภาพเหล่านั้นเหมือนฝูงสัตว์ที่แตกตื่น หัวหน้ากลุ่มกัดฟันแน่น เลือดจากแผลที่แขนยังไหลไม่หยุด เขามองวิชิตด้วยแววตาแข็งกร้าว มึงรอดวันนี้ แต่กูจะกลับมา คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความแค้นก่อนเขาจะถอยออกไปพร้อมลูกน้องที่ยังเหลือ ภายในร้านเงียบลงทันที เหลือเพียงเสียงหอบหายใจแรงของวิชิต กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งอบอวลกับกลิ่นซุปก๋วยเตี๋ยว แสงแดดยามเย็นส่องลอดเข้ามา จับเงาร่างของชายผู้ยืนท่ามกลางความเสียหาย ตำรวจกรูเข้ามาในร้าน ภาพที่เห็นทำให้หลายคนตกตะลึง เศษโต๊ะเก้าอี้พังพินาศ เลือดกระจายเต็มพื้น และวิชิตยืนถือมีดเล็กเปื้อนเลือดอยู่ตรงกลาง เขาค่อยๆปล่อยมีดร่วงลงกับพื้น เสียงโลหะกระทบไม้ดังแหลมก้อง ในสายตาของตำรวจหนุ่มหลายคนเขาไม่ใช่เพียงคนขายก๋วยเตี๋ยว แต่คืออดีตตำรวจที่ยังคงมีไฟในหัวใจ วิชิตหันไปมองหม้อก๋วยเตี๋ยวที่ยังตั้งอยู่บนเตา ไอน้ำยังลอยกรุ่นขึ้นเหมือนไม่เคยรับรู้ถึงความโกลาหลที่เกิดขึ้น ภาพนั้นทำให้เขายิ้มบางๆทั้งที่เต็มไปด้วยบาดแผล ร้านนี้ต้องอยู่ต่อไป เสียงเขาเบาแต่หนักแน่น แสงเย็นทาบลงบนร่างของเขา เสียงไซเรนค่อยๆเบาลงเมื่อเวลาผ่านไป และท่ามกลางความพังพินาศในร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ แห่งนี้ อดีตตำรวจผู้เคยล้มเหลวได้ยืนหยัดขึ้นอีกครั้ง พร้อมเผชิญหน้ากับเงามืดที่ยังรออยู่ในวันข้างหน้า